สวัสดีสาว K AVIN ทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้ในช่อง
K AVIN ครับผม
วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ตอนเด็กนะว่ายังไงอะเกือบตายอะ
เออเกือบไม่รอดอะไรแบบ อุบัติเหตุอะตอนเด็กว่าแบบเป็นไงมาไงมั่งกว่าจะแบบเกือบไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้อะเกือบไม่ได้มา
ใช่เกือบไม่ไปทำคลิปอะ
ใช่ครับ
คือแบบอุบัติเหตุเนี่ยมันแบบ มือเหวออะเกือบเสี่ยงชีวิตด้วย
วันนี้เราก็จะมานั่งเล่าเรื่องวัยเด็กเนาะว่าแบบเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ครับ อืม
เกือบตายอะแต่ละเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะแบบไม่ได้แบบอันนี้เลยนะแบบไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นเลยแบบเจอกับประสบการณ์ตรงๆเลยอะ
จริง ใช่ครับแบบมีบาดแผลให้ดูเอาง่ายอะ
ใช่ ก็เดี๋ยวไปเริ่มเริ่มเลยเริ่มคนแรก
ก็เอาผมแล้วกันนะ
เออให้มึงก่อนเลย
คือผมประสบการณ์ผมอะเคยแบบโดนเสี่ยงชีวิตโดยชีวิตจะโดนรถชนนะคือทำกะ
โหจริงเหรอ
<laughs> มือเป็นอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบว่ารถเสียงรถชนหนึ่งครั้งนะครับตอนอยู่ประมาณ
โห
ประมาณ จะขึ้นมหนึ่งครับช่วงวัยที่ขึ้นมหนึ่งนี้ก็ยังแบบติดห้าวด้วยนะตอนนั้นก็ติดแบบ
เหรอ
ติดห้าวแว้นรถด้วยก็แบบซ้อนกันไปอยากแว้นไงแบบไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
เยส มองท่อไม่มองทางเหรอ
มองทางครับมองทาง <laughs> ไม่มองนอกแล้วแต่ว่าคือประสบการณ์ตอนนั้นคือแบบผมก็แบบนั่งตรงกลางไงคือตอนนั้นก็นั่งเป็นคนซ้อนเป็นคนนั่งตรงกลางแล้วก็มีข้างหลังแล้วก็เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
ก็ตอนนั้นก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยครับตอนขากลับใกล้ถึงบ้านนะครับมันมีแบบสี่แยกครับก่อนที่จะเลี้ยวไปทางหลังซอยบ้านนะครับมันจะมีสี่แยก
อืม
นะครับผมก็ขับมาทางตรงแบบ บิดแบบ80เลยแบบตรง
โห
ตรงมาเลยพอถึงสี่แยกปุ๊บมันจะมีรถกระบะสวนออกมาพอดีผมก็
ประสานงานเลยเหรอ
ประสานเลยอะเข้าประตู
โอ
ประสานเข้าประตูเลยแบบประตูเปิดเลยอะทะลุไปข้างในเลย
้
คือตอนนั้นผมก็โอ้โหหลับหลับกลางอากาศเลยนะแบบไม่รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองแบบลงไปนอนกับพื้นแล้วนะตื่นมาทีนึงก็
เชี่ย
ฟุบอยู่ข้างถังขยะนะผมก็ไม่รู้ว่าผมตื่นตรงนั้นมาผมก็เหวอครับผมเหวอมากเลยนะก็นั่งอยู่ข้างถังขยะนะ
อันนี้คือเรื่องแรกใช่ไหมเกือบไม่รอด
เรื่องแรกเกือบไม่รอดเลยนะว่าทำ
มีบาดแผลอะไรไหมตอนโดนชน
ก็มีเย็บจมูกนะครับห้าเข็มแล้วก็ตรงในปากสี่เข็มตรงตอนตรงนี้ครับแต่ว่าเย็บข้างในนะครับ
โอ้ อืม
ครั้นี้เป็นเรื่องของผมที่แบบเฉียดตายที่สุดนะครับผม
เรื่องแรกก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวต่อไปให้เล่าเรื่องที่สองเลยเรื่องที่สองเลยครับ
เรื่องที่สองผมก็มีแบบครั้งหนึ่งนะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าแบบเสี่ยงชีวิตที่สุดเลยมากกว่าเรื่องรถนะเรื่องรถมีบาดแผลแต่อันนี้มันเป็นแบบฝังใจเลยนะอันนี้ก็ แบบตอนนั้นผมก็แบบได้ไปรถบัสกับน้องนะครับก็ญาตินะครับไปทำงานอะไรอย่างนี้แล้วคือตอนนั้นรถมันจอดรถบัสก็ไปจอดแบบเหมือนไม่จอดจอดรถไว้แล้วนี้ผมกับน้องก็แบบไปเล่นน้ำกันไงแบบไปอยากไปเล่นน้ำตกกันนะมันอยู่ใกล้น้ำตกเลยนะครับก็ไม่มีอะไรทำนะก็อยู่รถบัสก็จะไม่มีอะไรทำนะอยู่บนรถก็ผมก็ได้ไปเล่นน้ำตกกับน้องนะครับแล้วทีนี้เกิดการแกล้งกันนะครับผมไปแบบถอดเสื้อน้องออกแล้วก็ไปโยนนะแล้วมันที่น้ำมันไหลไงเพราะว่าแบบตามน้ำตกมันก็เชี่ยวน้ำมันเชี่ยวใช่ไหมล่ะ
อืม เออมันเชี่ยวแรงด้วยแบบไอ้น้ำแบบมันแรงอ่ะ
ใช่ครับผมทีนี้ผมโยนเสื้อวันนั้นแล้วทีนี้มันเดินไปเอาแล้วทีนี้คือตรงนั้นอ่ะมันเป็นระหว่างทางลงแบบพอดีไงแล้วที่มันไปยืนตรงนี้แล้วมันหินมันร่วงลงไปมันก็เลยลงไปด้วยครับแล้วจังหวะนั้นผมก็ว่ายรีบว่ายไปช่วยครับแต่ทีนี้พากันดึงดึงกันนะครับแต่ต่างคนต่างดึงคอเสื้อกันนะครับ
อืม โอ้โห
ก็เกือบตายกันทั้งคู่นะแต่ว่าคือตอนนั้นผมดึงตอนนั้นน้องผมไหลไปแล้วนะแต่ว่าผมคว้ากางเกงอ่ะไว้ทันนะแล้วผมก็ขายันกับพื้นอ่ะตอนนั้นคือเล็บเท้านี่แบบเล็บโป้งนี่เปิดออกเลยนะแบบแตกเลยนะครับเลือดก็ฉูดเลย
อืม อืม โอ้
แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรครับแต่แค่แบบมีพี่ที่เขานั่งอยู่ข้างบนในซุ้มในกระท่อมอ่ะ
อืม
เขาแบบยังไงอ่ะเขาตะโกนอะแล้วผมก็แบบตกใจกลัวเขาไปบอกพ่อหรือไปบอกลุงผมนะเออก็ผมก็เลยกลัวไงผมก็เลยแบบรีบรีบแบบกลับเลยอ่ะรีบแบบรีบมาเดินกลับโดยไม่สนที่ว่าตัวเองมีแผลแล้วนะแบบแผลแล้วเลือดอาบเลยนะแต่ก็ไม่รู้สึกกลัวเลยนะ
ไอ้น้องมึงน้องน้องมึงรอดแบบปาฏิหาริย์เลย
รอดนะผมฟ้ากางเกงทันนะก็มีรอย
<laughs> ไอ้ดีนะกางเกงไม่ขาด
มีรอยฉีกขาดนิดหน่อยนะกางเกงก็ยืดนิดหน่อยนะครับผมก็ของผมก็มีประมาณนี้นะครับเรื่องที่แบบเฉียดตายที่สุดเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนผมเล่าต่อเลย
โอ้ โอ้ ก็ตามผมแล้วนะเรื่องแรกของผมเลยก็ แบบวันนั้นก็ ไปเล่นโรงเรียนไปเดินเล่นอยู่โรงเรียนคนเดียวนะก็แบบ เดินเดินถือเหรียญห้าไปอ่ะแบบเอาเหรียญห้า <laughs> ไม่มองเลยนะเอาเหรียญห้าไปแบบไปซื้อแบบว่ากะจะไปซื้อขนมกินแต่ว่าผมแบบตอนเป็นเด็กไงแล้วผมก็เอาเหรียญห้ามาอมอ่ะ อมเล่นไปสักพักแล้วอยู่ดีเหรียญห้ามันลงคอตอนนั้นคือแบบ <laughs> ติดคออะหายใจไม่ออกเลยตอนนั้นคือแบบจริงๆอะถ้าเกิดแบบผมไม่ทันผมไม่บีบคอตัวเองอย่างเงี้ย <laughs> แม่งลงไปแล้วอ่ะจริงๆผมบีบคอตัวเองได้มากแล้วก็แบบเหมือนขากสลิดอ่ะ <laughs> นี่จริงๆเลย
ก็ ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกือบตายอันนี้จริงๆอันนี้คือแบบพูดเหมือนเล่าเหมือนจะตลกแต่อันนี้จริงๆมากคือแบบตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไปกับใครอยู่คนเดียวเลยแบบแต่เอาชีวิตตัวเองรอดอะแบบจริงๆอะ
อ๋อ อืม
เรื่องแบบเรื่องนี้คือแบบผมแบบอันนี้เลยแบบจำมาตลอดอะว่าแบบครั้งหนึ่งตัวเองเกือบเคยแบบเกือบเคยไม่รอดอะเรื่องนี้แบบน่ากลัวมาก
ถ้าคุณไม่บีบคอคุณไว้นี่ผมว่าลงหลอดลมแล้วลงไปในกระเพาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วคุณแบบหายใจไม่ออกแน่นอนผมว่า
อืม
ไม่น่ากลัวจริงนะเลย
มา
อืม
เรื่องที่สองเลยต่อเลยแบบยาวๆเลย ก็เรื่องที่สองก็เหมือนกันครับเล่นน้ำครับเล่นน้ำทะเลครับ ก็มันจะแบบผมก็เดินไปวัดน้ำก่อนอย่างแรกแบบผมกะจะไปขึ้นทุ่นแล้วก็กระโดดลงน้ำแบบ เล่นน้ำอ่ะแล้วผมก็เดินไปวัดน้ำก่อน ผมเดินเดินไปวัดน้ำว่าตรงไหนที่ตัวเองเดินได้แบบยืนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกะจะขึ้นทุ่นไปกระโดดแล้วพอแบบพอผมวัดเสร็จแล้วไงว่าแบบพื้นมันเป็นยังไงแบบเออตรงนี้ตัวเองยืนได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ขึ้นทุ่นไป แล้วผมก็แบบเล็งดูแบบ คือแบบกลัวกลัวจมอ่ะแล้วก็แบบดูแบบดูดีมากอะแบบยังไงอะแบบ จำได้อะว่าตัวเองวัดได้อะตรงนั้นยืนได้แล้วพอโดดลงไปปุ๊บไอ้เหี้ยไม่ <laughs> หายเลยครับแบบจุ้มหายไปเลยอะแบบ แล้วเอาจริงๆผมก็แบบตอนยังเป็นเด็กอะแล้วแบบทะเลใช่ป่ะทะเลมันก็ไม่มีความเท่าเทียมกันในแบบพื้นที่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
บางที่ก็ลึกบางที่ก็ไม่ลึกอะไรเงี้ยแต่ผมไปวัดอีกที่นึงแล้วก็กระโดดอีกที่นึงไงเนี่ยโคตรฉลาด
คุณเล็งไงครับเนี่ยลงไว้ถูกที่
อันนี้แล้วแบบแต่ที่รอดมาได้ก็คือแบบมีพี่คนนึงใครไม่รู้ว่าเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละผมจำไม่ได้เรื่องนี้ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่เพราะว่าจมน้ำผมจมบ่อยมาก
อืม คือเหมือนแบบเขามาเล่นเล่นน้ำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่เขาเห็นทุกเหตุการณ์อะแล้วเขาก็คว้าผมอะคว้าทั้งที่แบบไม่เห็นอะแต่ว่าแบบมาโดนมือผมแบบผมก็แบบคว้าอย่างนี้เหมือนกันแบบอยู่เงี้ย แบบหลับตาแบบหาคนช่วยอะแบบตรงไหนจับได้แล้วพอแบบอยู่ดีมือพี่เขามาอย่างเงี้ยพอดีอะผมก็จับพอดีปุ๊บแล้วพี่เขาก็ดึงผมไปเลยอันนี้คือแบบเกือบตายกินน้ำไปสามสี่อึกอะ เต็ม <laughs> เต็มสูบเต็มคำอะ
เพราะผมว่าเต็มเต็มกระเพาะอ่ะมัน
เออเต็มกระเพาะอิ่มเลยแล้วผมก็ขึ้นเลย หลังจากนั้นก็แบบ ยังไงอะแบบแต่ตอนนี้ก็แบบไม่ได้กลัวแล้วแบบเพราะว่าว่ายน้ำเป็นแล้วไง นั่นแหละก็คือ มีแค่เนี้ยแหละครับ
คือเรื่องของเราสองคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็บางเรื่องก็แบบมันความจริงมันมีมากกว่านี้นะไอ้เรื่องที่เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันคือเรื่อง
ใช่ ทุกคนก็ต้องแบบมีประสบการณ์ของตัวเองในวัยเด็กอะแบบว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันหนักมากครับผมมันคือรถชนด้วยแล้วก็จมน้ำด้วยคือจมน้ำมันน่ากลัวนะครับถ้ามันไม่มีคนช่วยมันก็ถือว่าตายเลยจริงๆนะครับ
ใช่ ของผมสองเรื่องที่แบบนี่เฉียดตายจริงๆเลยสองเรื่องคือแบบรอดมาได้ก็แบบถือว่าเป็นบุญมากเลยตอนแบบรอดมาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้อะ
ใช่ครับคือถ้าวันนั้นไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ไม่นั่งไม่ถ่ายคลิปนั่งนี้แล้ว
ไม่ได้มานั่งอย่างเงี้ยหรอก ไม่ได้มานั่งพูดนั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้ว นั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนเด็กให้ฟังว่าแบบ ยังไงแบบเกือบไม่รอดมีอุบัติเหตุอะไรยังไงมั่งก็ มีเท่านี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ K AVIN ด้วยครับ กดไลค์เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเนี้ย
ใช่ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วย